มาเร็วเดอะแก๊ง อ้าวไม่มาแล้วเหรอ
วัดนี้มีใครอยู่ไหมครับ แล้วเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ข้างหลังเหรอ พาพี่เต้ยไปหน่อยได้ไหม นี่คือ ภารกิจการตามหาพระนะฮะ <laughs> ภารกิจการตามหาพระ เป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่แต่ไม่มีพระเลยอ๋อนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น หลวงพ่อ นมัสการครับหลวงพ่อ หนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับชื่อเต้ยนะ ก็คือชาวบ้านเขาบอกว่า พ่อเขาอะเสียแล้ว แล้วก็มาเผาที่วัดมวกเหล็ก อันอันตะเกียบไปถามมาแล้วนอกก็ไปถามมาแล้ว เขาบอกว่าไม่มี ก็ก็มาถามอีกมวกเหล็กนึงนี่แหละครับ ก็เลยจะมาถามว่าได้ทำข้อมูล มีข้อมูลไว้ทางวัดจะมีข้อมูลไหมอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการ
ตัวนี้ไม่มีหรอกเพราะมันต้องอยู่บ้านผู้ใหญ่ไม่งั้นก็อยู่กับผู้ช่วย
ไป พาพี่เต้ยไปหาพวกผู้ใหญ่หน่อย
พี่เต้ยออกไปนี้ก็ได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้